ดีครับผม มื้อนี้สิพามาเฮ็ดแหนมหมูสามชั้นครับผม นี่ครับ เฮ็ดแหนมง่ายๆด้วยชุดทำแหนมครับผมตำรับแม่ หนึ่งชุดเพิ่นก็สิมี ถุงมาให้มีผงทำแหนมมาให้นะครับ นี่ผงทำแหนมข้าวเหนียว กระเทียม ถุงมือครับผม อุ้ยง่ายได้ขนาดครับผมนี่ครับหมูสามชั้นนี่หมูมาห้าร้อยกรัมครับหมูสามชั้นสวยๆครับผม ผมสิบ่หนังครับลืบหนังเพิ่นออกแล้วก็ มาหั่นตามใจชอบเลยครับผมมื้อนี้ผมสิเฮ็ดตอนสีใหญ่ๆเลยครับผมนี่ครับสามชั้นสวยๆ ผง แหนมเฮาหนึ่ง ถุงใส่เนื้อสัตว์ได้หนึ่งกิโลกรัมครับผม กระเทียมเฮาก็ไปตำข้าวเหนียวไปแช่น้ำก่อนครับผม ทำส่วนผสมแล้วเฮาก็เอามาหมักเลยครับ ขยำขยำจังหวะนี้จังหวะสำคัญนะครับ ขยำ สิบนาที ยี่สิบนาทีก็ได้นะครับ แฮ่งขยำโดนแฮ่งดีครับ ถ้าเป็นผู้เฒ่าบ้านเฮานี่ ขยำจนเป็นสมข้ามือครับ นี่ครับขยำไปเรื่อยครับผม จนกว่าเครื่องสิเข้ากัน แต่ผมสิประมาณยี่สิบนาทีนะครับ เพื่อให้ เครื่องเพิ่นเข้ากันนี่ครับให้เห็นแล้วเราก็เอามาใส่ถุงห่อนที่เขา ที่เพิ่นแถมมาให้ครับ ไล่อากาศออกให้หมดนะครับส้มนี่ หามีอากาศ ถ้ามีอากาศเพิ่นสิเน่าครับผม ไล่อากาศเท่ากับมัด ยางหนังยางอย่างดีครับผมนี่ครับหน้าตา ทิ้งไว้หนึ่งถึงสามวันครับผม ของผมนี่สิบ้านหนึ่งวันนะครับอดใจบ่ได้ครับ กับแกล้มเราต้อง จัดครับ นี่เอามาคลุกแป้งทอดกรอบแล้วก็เอาไปทอดครับผม ทอดไฟกลางนะครับผม ทอดไฟกลางแล้วคนไปเรื่อยครับ ห้ามหยุดนะครับเพราะว่ามันมีกระเทียมมีข้าว มันสิไหม้ได้นะครับ จังหวะนี้คนไปเรื่อยครับผม นี่สีสันหน้าตา เฮาแล้วแต่ชอบแล้วครับสิเอาสีแบบใด นี่มันผมสิเอาแบบ สีแบบเกือบกรอบแหน่จักหน่อยครับ นี่ครับสีสันน่ารับประทานบ่ครับผม เฮ็ดกับข้าวบ่เป็นก็เฮ็ดได้ครับชุดนี้ เพราะว่าผงสำเร็จเพิ่น เตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับหน้าตา พร้อมรับประทานครับผม โรยด้วยพริกทอดกระเทียมเจียวไปอีกครับเพิ่มความหอมความเผ็ดจัดจ้าน สายกับแกล้มเฮานี่ ใส่กับบัก เขียวมรกตนี่สุดยอดนะครับ